เขาทำเทียมเมืองอู่ทองช่วงหลังมานี้เป็นชื่อที่รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นที่ตั้งของ องค์หลวงพ่อพระใหญ่แกะสลัก หรือ ชื่อที่เป็นทางการคือ พระพุทธปุษยคีรีศรี Suvarnabhumi แต่ชาวบ้านก็มักจะเรียกว่าหลวงพ่ออู่ทอง แต่ทราบหรือไม่ครับว่า ตัวสถานที่วัดเขาทำเทียมนั้น ตั้งอยู่ถัดจากพระใหญ่แกะสลัก เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของย่านเมืองอู่ทอง ไม่ค่อยได้รับความสนใจหรอกครับ ตัววัดปัจจุบัน เป็นวัดตั้งขึ้นใหม่ เดิมวัดอยู่บนยอดเขา เมื่อมีการค้นพบจารึกอักษรปัลลวะอายุราวพุทธศตวรรษที่ 13-14 เป็นจารึกมีคำว่าบุษยคิริ หรือ ปุษยคีรี แปลว่าภูเขาดอกไม้ ทำให้เกิดความเชื่อว่าบริเวณวัดเขาทำเทียม อาจจะเป็นวัดแรกของสยามประเทศ เพราะชื่อปุษยคีรีพ้องกับชื่อภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในรัฐโอริสสาของอินเดีย ที่เชื่อว่าเป็นเมืองสถาปนาโดยพระเจ้าอโศกมหาราช และก็อธิบายโยงไปถึงประเด็นว่าอู่ทองคือดินแดน Suvarnabhumi ที่พระเจ้าอโศก ทรงส่งพระโสนะกับพระอุตรามาเผยแผ่พุทธศาสนา แต่สภาพของวัดเขาทำเทียมจริงๆนั้นเป็นอย่างไร หลงเหลือร่องรอยหลักฐานสำคัญ ยุคสมัยใด เราจะพาไปชมกันในคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาทำเทียมเมืองอู่ทองนะครับผม กำลังจะเดินขึ้นไปบนยอดเขา นะครับผม โดยมีอาจารย์พี่ก๊อฟนนทพรอยู่มั่งมีนะครับผมเดินนำขึ้นไปแล้วครับ รอด้วยครับ อยู่ตรงระหว่างทางขึ้นนะครับผมมีเสาอโศกนะครับ เป็นเสาพระเจ้าอโศกที่พระเจ้าอโศกไม่ได้สร้างนะครับ มีรูปสิงห์ แบกธรรมจักร เป็น อโศกที่เพิ่งสร้างนะครับ ตรงนี้จะมีบ่อน้ำนะครับผม ที่มีการกุขอบเอาไว้ เริ่มจะขึ้นมา ชั้นด้านบนแล้วครับ และทางด้านนี้จะมีกุฏิร้างนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีพระภิกษุ มาจำพรรษาอยู่ด้านข้างบนแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ก็มีศาลา มีศาลแล้วก็ ทางด้านนั้นจะมีถ้ำครับ ก็ มีสองทางแยกครับ ขึ้นไปด้านนี้อีก ตรงนี้มีจารึกนะครับจารึกใหม่ ก็ลงปีไว้25อ๋อ2513นะไม่ใช่18พอดูดีๆแล้วเป็น13นะ ก็มี ผนัง ปี13ก็เขียนอยู่ตรง ด้านบน ถ้ำเทียมสวรรค์2505ตัวนี้ก็มี บ้านเขาสูงบ้านถ้ำไม่ใช่ขอโทษทีครับบ้าน เขาสูงเขาถ้ำเทียม บูรณะ ก็คือพูดถึงการบูรณะนะครับ คงบูรณะใน2ปีนะครับสำคัญคือ2505กับ2513ทางด้านโน้นนะครับก่อน14ตุลานะครับ แล้วตรงนี้เขียนว่า ดีมากเลยครับวันนี้บอกว่า กรุณาอย่าทำลายของและรังแกสัตว์ เป็นวัดก็เป็นเขตอภัยทานนะครับดู แล้วนะครับผมก็ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเห็นโครงสร้างที่แบบว่าคลาสสิกมากครับเป็นการ ใช้อิฐก่อทำเป็น อาคารผนังถ้ำนะครับผม เราก็จะเห็นรูปแบบโครงสร้างที่เป็นแบบกุเป็นช่องลมด้านนี้ครับ อันนี้มีสองอย่างนะครับก็คือว่าแบบเนี้ยนิยมทำในสมัยอยุธยาต้นด้วยเราจะเห็นทั่วไปเลยครับที่อยุธยานะครับที่ทำผนังแบบนี้ครับผม ที่วัดพระศรีสรรเพชญนะครับก็เห็นแบบนี้ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่เห็นก็คือในรุ่นของพระเจ้าปราสาททองนะครับวัดชัยวัฒนารามครับผม หรืออย่างปราสาทที่ นครหลวงนะครับเราก็จะเห็นการ ทำก่ออิฐเป็นช่องผนังแบบนี้นะครับผม ก็มี บัวหัวเสานะครับผม ก็อาจจะมีการบูรณะในตอน สมัยโบราณนะครับผมในรุ่นเดียวกับที่มีการบูรณะ โบราณสถานหมายเลข1นะครับที่บริเวณด้านล่างนะครับที่มีการบูรณะแบบ ให้เป็นแบบรุ่นพระเจ้าปราสาททองอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีน้ำ ที่แบบเก็บไว้นะครับ เขาเรียกว่า อ่างน้ำเทียมสวรรค์นะครับผม เขาเขียนไว้ จริงๆชื่อเต็มที่นี่คือเขาถ้ำเทียมสวรรค์นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีน้ำตลอดปี ตรงนี้คงมีคอนเซปต์เรื่องของ น้ำทิพย์หรือน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ด้วยแน่ๆนะครับผม เพราะว่าอยู่บนเขาแล้วก็อยู่แบบนี้นะครับผมอยู่ตรงสถานที่สำคัญแบบนี้นะครับ ก็มีร่องรอยของการบูรณะ ในรุ่นหลัง 2500 อะไรเงี้ย แต่เราจะเห็นโครงสร้างเดิมอยู่ อิฐก็เป็นอิฐเก่าครับผม ดูสภาพข้างใน ยังไม่หมดครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนต่อ เริ่มจะเห็นวิวที่สวยงามนะครับผม มองไปเห็นเมืองอู่ทองนะครับอยู่ ท่ามกลางทุ่งนา นะครับ เดี๋ยวขึ้นทางนี้ต่อ พอขึ้นมาข้างบนนะครับเราจะเห็น เป็นอาคารนะครับแล้วก็มี เสมาล้อมรอบนะครับผม8ทิศเลยนะครับมีด้านหน้าด้วย นะครับผม ที่น่าสนใจก็คือเสมาเนี่ย ข้างในเป็น หินแกรนิตนะครับผม แล้วก็มีการก่อปูนพอกนะครับ ก็ จะเห็นมี ส่วนข้างในก็จะมีการทำแบบเป็นกระป๋อ อันนี้เป็นการบูรณะนะครับผม ตรงนั้นก็จะเขียนว่าเป็น2514นะครับบางปะม้าอะไรเงี้ยนะ มันจะเป็นคนสำคัญจากบางปะม้านะครับผมมา บูรณะนะครับ ก็ เสียงดังอยู่นะครับวันนี้ ตรงนี้มีศิลาแลงครับ โครงสร้างแล้วก็ เห็นว่ามีการทำเสาหลอกด้วย นะแล้วข้างหลังก็จะมียกกระเปาะออกมา ด้านบนซึ่งทำให้เห็นเขาโครงที่แบบ นี้เราจะเห็นว่ามันจะเหมือน กับที่ มีวิหารลายนะครับ ที่วัดมหาธาตุอยุธยานะครับผมแล้วก็ที่ วัดเขาเหลือที่ราชบุรีนะครับในตัวเมืองราชบุรีครับผม ถัดจากวัดมหาธาตุนะครับผมมหาธาตุราชบุรีนะครับ ที่ใกล้ๆกันนะครับ ที่มีการพบพระพุทธรูป Dvaravati ในตัวเมืองราชบุรีนะครับวัดนั้นนะครับ แล้วนี่จะมีแบบเสมาแบบ จมดินด้วยนะครับ ไม่ค่อยพบที่ไหนเลยนะครับที่แบบว่า ใช้ ใช้วัสดุแบบหินแกรนิตเนาะ เป็น ใบเสมาแบบนี้ครับผม พี่ก๊อฟเคยเจอที่ไหนไหม ที่แบบเอาหินแกรนิตมาวางตั้งเป็นเสมาแบบเนี้ย ไม่นึกไม่ออกเนาะ
เอ้ยมันแกรนิตเหรอหรือว่าหินชนวนแล้วป่ะ
ไม่ใช่
คือถ้าเป็น
ชนวนถ้าเป็นชนวนนะใช่
ถ้าเป็นหินธรรมชาติ
ชนวนนะเยอะอยู่
ถ้าหินธรรมชาติอ่ะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าถ้าเป็นหินแกะเห็นแต่ว่าเป็นหินชนวนแบบเป็นธรรมชาติอ่ะ
แต่ไอเนี้ย เนี่ย แกรนิตไอเนี้ยแกรนิต
เออ
แต่ก็แกรนิตเนี่ยเป็นวัสดุที่นิยมในรุ่นพระนารายณ์อยู่ เห็นใน วัง อยุธยาอยู่
เนี่ยลักษณะเนี่ย ก็ทำเป็นหัวมุมสองใบด้วยนะ เออที่นิยม
หัวมุมสองใบคู่
ใช่ คือจะเห็นอีกทีอ่ะก็ในวัดพระศรีสรรเพชรอ่ะที่เป็นหัวมุมสองใบอ่ะ เออ
ไอ้วัดสามพิหารวัดอะไรนี่เยอะแยะเลยแบบพวกเนี้ยเป็นหัวมุม มันเป็นสะท้อนเรื่องเป็นวัสดุธรรมชาติครับเมื่อกี้เรา สนทนากันแล้วก็บอกว่า มันน่าจะเกี่ยวกับการที่ เป็นการใช้วัสดุธรรมชาติที่อยู่หาได้บนเขานี้มากกว่านะครับ นี่ก็เป็นวัสดุของตรงนี้เลยครับ เพราะว่าคง ช่างก็คงถึงจะมีศรัทธายังไงก็คงจะแบบไม่อยากจะ แบกหินทรายแดงขึ้นมา ก็ไม่ใช่ เขาเตี้ยๆสักที่ไหน นั่นก็เอา เขาก็เลยแบบเป็นภูมิปัญญาก็เลยแบบเอาวัสดุ จากข้างบนนี้ที่มีนะครับผมตั้งเป็นใบเสตั้งเป็นเสมาขึ้นมาแล้วทีนี้แต่เวลานั้นจะทำลวดลายสลักก็ เลยจะต้องแบบเอาปูนพอกแล้วก็ทำลวดลายขึ้น อาจารย์พี่ก๊อฟจะ ได้มีการค้นพบสิ่งสำคัญนะครับผม เป็นอะไรครับพี่
ก็อันนี้เป็นหลักคือเป็นเสมานะครับคือเป็นเสมาของบริเวณเขาปุษยคีรีนะครับเราจะเห็นร่องรอย มีการต่อเติมหรือว่ามีการพอกเสริมขึ้นมานะครับของเดิมก็คือเป็นลักษณะคืออาจจะใช้เป็นแท่งหินธรรมชาติในบริเวณนี้เอามาทำแล้วก็ต่อมาจะมีการพอกซ้ำนะครับอีก2ชั้นโดยในชั้นที่น่าสนใจคือชั้นที่2นะครับก็คือว่าเราเห็นถึงร่องรอยของการขูดขีดลวดลายนะครับเป็นแบบซึ่งเป็นแบบอยุธยาเลยนะครับเป็นแบบอยุธยาก็คือมันคล้ายๆกับเป็นดอกบัว นะครับตรงบริเวณที่เป็นเขาเรียกเอวส่วนเอวของใบเสมานะครับอันนี้ซึ่งลายพวกนี้จะพบส่วนมากเป็นในหินทราย
หินทรายแดง
แดงนะครับแล้วก็แต่ว่าเข้าใจว่าช่างเนี่ยก็คือยังคุ้นเคยกับคติการใช้การมีลวดลายแบบนี้อยู่ก็เลยใช้แท่งเหล็กหรือไม้ก็ได้นะครับคือขูดขีดบริเวณ ปูนที่ยังหมาดๆอยู่ก็คือให้เป็นลวดลายเหมือนดังที่เคยทำใน เสมาหินทรายแดงนะครับแล้วก็
ในสมัยแสดง
อันนี้ก็เลยก็คือเป็นชั้นที่2แล้วก็ต่อมาจะมีการพอกอีกชั้นหนึ่งในชั้น
เป็นปูนอีกชั้นหนึ่ง
นะครับในสมัยหลังต่อมา
แต่ก็เห็นโครงเดิมอยู่เห็นแบบพยายามรักษาโครงอยู่นะเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่อันนี้เป็น
เห็นมัน
เหมือนเข้าใจว่าคงจะมีการทำรอยหยักข้างบนอีกหนึ่งรอยนะครับคือข้างละรอยนะครับแล้วก็
อืม อ่า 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 อ่า
พยายามทำเก็บสภาพเดิมไว้นะครับก็เลย
อ่า
พอจะเลยสันนิษฐานรูปเดิมได้นะครับ
อ่าใช่
จากการอะไรนะจากการที่ปูนกระเทาะออกนะครับเราเห็นถึงสมัยที่สร้างได้อย่างชัดเจน
อ่า อ๋อครับผม
ครับผม
คราวนี้จะ ไปด้านบนนะครับผมเจดีย์ ตรงนี้จะไม่มีบันไดนะครับผมแต่ก็เดินได้นะครับ ก็มีลัทธิการตั้งหิน แล้วก็ จะเห็นพวก เศษอิฐนี่กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ ก็จะมีการทำเป็นแบบเอา หินมาก่อเรียงกัน ยกชั้นเป็นฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็ ข้างบนอีกฐานหนึ่งตัวเริ่มจะเป็นตัวเจดีย์ฐานทำเป็นฐานเขียง ก็ขึ้นไหม องค์ระฆังนะครับ ป้องไฉนด้านบน มีการเจาะ ป้องกัน อันนี้เป็นสภาพผ่านการบูรณะแล้วนะครับผม จะมีภาพเก่าที่ จะเห็นแบบเป็น สีดำอยู่ นี่จะถือเป็น โบราณสถานหมายเลข12นะครับของเมืองอู่ทองครับ ส่วนทางนู้นเป็นพระพุทธรูปใหม่นะครับผม พระพุทธรูปที่เพิ่งสร้างนะครับ เหมือนแผ่เมตตามองลงเบื้องล่างนะครับซึ่งเป็นเมืองอู่ทองนะครับ ตัวเมืองจะอยู่ด้านนู้นครับเห็นตึกกระจาย ก็มีการห่มคลุมเจดีย์ อันนี้จะเป็นเจดีย์สมัยอยุธยาปลายนะครับ
จะเห็นได้ว่า หลักฐานที่อยู่บนยอดเขาที่หลงเหลืออยู่นั้น เป็นของสมัยอยุธยาเป็นอยุธยาปลายแบบจัดหนักจัดเต็มมาก จริงอยู่ว่าบริเวณด้านล่างหน้าเขาเยื้องไปทางเหนือ ซึ่งคือบริเวณหน้าพระใหญ่แกะสลักนั่นแหละ ก็เป็นที่พบธรรมจักรเก่าสมัย Dvaravati แต่ก็ไม่เป็นหลักฐานเกี่ยวข้องหรือ จะสืบย้อนกลับไปได้ถึงสมัยพระเจ้าอโศก คำว่าปุษยคีรี เป็นคำมงคลที่เลียนแบบอินเดียครับ ชื่อบ้านนามเมืองของย่านโบราณ ในย่านอุษาคเนย์หลายที่ จะมีขนบนิยมของการใช้ชื่ออินเดียมาเป็นชื่อย่าน เช่น อยุธยาก็มาจากอโยธยา เมืองพระราม หรืออย่าง Dvaravati ก็มาจากทวารกะเมืองพระกฤษณะ ในอู่ทองเราก็จะพบว่ามีการกำหนดนิยามให้เขาคอก เป็นเขาไกรลาสของพระศิวะ ดังที่ช่องเราได้นำเสนอไปแล้วในคลิปตอนที่พาไปเยี่ยมชม คอกช้างดิน คำว่าปุษยคีรีก็เช่นกันครับเป็นนามมงคลตั้งกันภายหลัง โดยเอาชื่อมาจากจักรวาลภูมิศาสตร์ของอินเดีย อีกชื่อที่เป็นชื่อเก่าอ้างอิงตามวรรณคดีขุนช้างขุนแผนก็คือเขาทำเถียน เป็นที่ที่ขุนแผนเมื่อลักพานางพิมพ์ได้พามาหลบซ่อนตัวอยู่ด้วยกัน นางพิมพ์เป็นสก๊อยขุนแผนพาขึ้นม้าสีหมอกแว้นออกมาจากเมืองสุพรรณมาแล้วก็ มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่เขาทำเถียนซึ่งมีความเชื่อว่าคือภูเขาแห่งนี้ ซึ่งก็ จากสภาพที่มันเป็นวัดวาอารามแบบเนี้ย แบบที่เราพาไป ได้ชมเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเสียทีเดียวนะครับผม ซึ่งในวรรณคดีเนี่ยเป็นที่รกร้างนะครับ สรุปก็คือเป็นชื่อวรรณคดีไปอีกนะครับ ชื่อเขาทำเทียน ชื่อที่ดูจะแสดงให้เห็นความสัมพันธ์กับชื่อปัจจุบันอย่างชื่อเขาทำเทียมก็คือ ชื่อเรียกที่ว่า เขาถ้ำเทียมสวรรค์ เมื่อเราเดินขึ้นไปจนถึงยอดเขาแล้วเราจะมองเห็นภาพวิวทิวทัศน์ที่งดงามราวกับอยู่บนสวงสวรรค์ ก็ดูจะ make sense เหมาะสม ในการที่จะเป็นที่มาของชื่อสถานที่ สำหรับประเด็นที่ว่าทำไมมีอยุธยาอยู่บนยอดเขาทำเทียม อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดามากเลยนะครับ ในแง่ที่ว่า บนเขาในย่านอำเภออู่ทองหลายแห่งก็มีร่องรอยหลักฐานสมัยอยุธยา ทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ได้มีแต่ Dvaravati เช่น บนยอดเขาพระ มีเจดีย์และพระพุทธรูปสมัยอยุธยา เขากำแพงเจดีย์ปัจจุบันก็สร้างทับเจดีย์เก่าสมัยอยุธยา เขาดีสลักตรงทางเดินขึ้นเขาหน้าวิหารรอยพระพุทธบาท เดินขึ้นไปก็จะเห็นว่ามีเจดีย์พระธาตุซึ่งก็สมัยอยุธยา บริเวณพื้นล่าง ตรงโบราณสถานหมายเลขหนึ่ง ในย่านตัวเมืองอู่ทอง ย่านริมน้ำ ตรงบริเวณไม่ไกลจากท่าพญาจักร ก็มีร่องรอยของการบูรณะสมัยพระเจ้าปราสาททอง คือสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองมีการติดต่อค้าขายและเจริญสัมพันธไมตรีกับพม่า อยุธยาเองสมัยนั้นก็ยังมีอำนาจปกครองเมืองมริด ซึ่งเป็นเมืองท่าทางแถบชายฝั่งทะเลอันดามัน ทำให้แม่น้ำจระเข้สัมพันธ์ ซึ่งเป็นเส้นทางติดต่อเชื่อมกับลุ่มแม่น้ำแม่กลองได้ ซึ่ง ก็เป็นเส้นทางออกไปยังเมืองมริดและหัวเมืองในแถบของ อำนาจของพม่ามอญ เส้นทางนี้ก็จึงเกิดมีความสำคัญขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยุคสมัยต่อมาคือสมัยอยุธยาปลายอย่างรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เป็นช่วงความสัมพันธ์ราบรื่นเป็นมิตรเป็นไมตรีแลกเปลี่ยนการค้าและการทูตกับพม่าอังวะ ทำให้บริเวณอู่ทองซึ่งเป็นทางผ่านระหว่างอยุธยากับมะริดและพม่ามอญ มีความสำคัญ และแม่น้ำจระเข้3,000ที่เชื่อมกับแม่น้ำแม่กลองและแม่น้ำท่าจีน ก็เป็นอีกเส้นทางข้ามคาบสมุทรจากฝั่งอ่าวไทยไปอันดามันได้ เมื่อมีการค้าที่รุ่งเรืองผ่านไปมาในย่าน ก็ทำให้ผู้คนในย่านอู่ทองมีกำลังทรัพย์ที่จะสร้างศาสนสถาน ที่สวยงามขึ้นบนยอดเขาของตน เอวังก็ด้วยประการฉะนี้แลครับผม